สวัสดีค่ะแฟรรี่นะคะรับบทเป็นผิงค่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปทางนี้ดีไหม <laughs> โอเคครับ
สวัสดีค่ะโมนี่นะคะรับบทเป็นซาร่าค่ะ
โมเน่ BNK นะครับโอเคครับ กลับมาเป้พี่เป้ไม่ต้องแนะแล้วเราไปแล้ว มาที่เราครับ
สวัสดีครับโยชิรับบทโดเรมอนครับ
โดเรมอนครับผม ต่อมาครับกันครับ
สวัสดีครับภูผาครับรับบทเป็นกัน
โอเค
สวัสดีครับเล็กครับรับบทเป็นต่ายครับ
สวัสดีครับวีเจครับรับบทเป็นวักครับ
เย่เอาละครับครบกันแล้วน้องๆแก๊งหัวหมานี่ยังไงครับให้ใครอธิบายดีว่าทำไมถึงได้เป็นชื่อนี้ ที่มาคือยังไงครับพี่เป้
คือแก๊งหัวหมาในโรงเรียนคือเขาจะมีกลุ่มก้อนของเขานะฮะมันจะมีพวกเด็กเก่งใช่ไหมเด็กเก่งเด็กเท่เด็กอะไรเงี้ยเรียนเก่ง
ครับ ครับ
นักกีฬาเก่งแต่พวกเนี้ย คือมารวมกันเพราะไม่มีอะไรเก่ง
เป็นแบบเหมือน loser แก๊งอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเป็นหัวหมาดีกว่า รวมกัน
หางสิงใช่ไหมครับพี่นะ
หางสิงไม่เอา
ไม่เอาชัดเจนจะเป็นหัวหมา
เอาหัวหมา
โอเคงั้นตอนนี้ผมว่าไหนๆเราอยู่ใน14ครั้งนะฮะเราก็อยากจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในบรรยากาศตอนที่เขากำลังถ่ายทำกันอีกครั้งหน่อยเพราะว่ามันมีหลายๆอีกครั้งเริ่มแรกเลยคือมอเตอร์ไซค์อีกครั้งครับ ยังไงครับมอเตอร์ไซค์อีกครั้งนี่ใครที่
ม อเตอร์ไซค์อีกครั้งไม่มีนะ
ผ่าน เอาทำไมอะพี่
มีใครที่มีมอเตอร์ไซค์ครับมีนักนะฮะที่มีมอเตอร์ไซค์อีกครั้ง ใช่ไหม
ครับ คือจริงๆอ่ะผม
ขี่แล้วขี่อีก
ขี่แล้วดิ
คือไอขี่ธรรมดามันก็เข้าใจได้แต่ว่าขี่ในเรื่องอะมันมีสองอย่างที่ผมเข้าใจผิดว่ามันง่ายก็คือการถีบรถ
ไม่ได้มอง
หมายถึงว่าสมมติถ้ารถอีกคันหนึ่งมัน
อ๋อที่แบบเราเห็นเขา
ยาง
ต่างจังหวัดต่างจังหวัดเวลารถเสีย
แบนแล้วเขาต้องยันกันไปที่เขาต้องยันกันไป
ใช่ครับ
ใช่ต้องยัน
โอ้นั่น skill เยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่
คิดในใจว่ามันง่ายมาก แต่ของจริงคือมันเต็มไปด้วยเราต้องใช้
ครับ
skill set สูงมาก คือต้องเกร็งขาสมาธิอยู่นี่ แล้วก็
รถมันจะวิ่งแหกกันไปมันจะไม่อยู่ในระยะใช่ไหม
ต้องตั้ง เงี้ย
มันก็จะบานขาแล้วก็จะบานออกไปด้วย
ใช่ครับ จบ take นี่ไปคนละทาง
ไปเลย
ก็นานมากอะซีนนั้นผมถึงบอกว่านะ เราเดินจูงกันดีกว่า
อ๋อจากที่จะเป็นยันเราเปลี่ยนเป็นเดินจูง
แต่ยอมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกิมมิคของคนต่างจังหวัด
ใช่ ใช่
ก็ต้อง
นิชาก็เลยสละถีบแทน
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ใช่
โอเคเอาแล้วคนอื่นนะฮะนัดคือยังพอขี่แล้วน้องๆอีกครั้งไหมครับพี่แม่
อันนี้ครั้งแรกทุกคนเลยครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกกันหมดเลย
ในเรื่องคือทุกคนต้องขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแต่ที่เรา cast นักแสดงมาเราคือไม่มีใครขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเลย
แต่เขาขี่จักรยานกันได้ใช่ป่ะง่ายๆป่ะ
ได้
ง่ายไหม
ได้ครับได้อยู่
พี่ อะไรนะ
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่ครับพี่เอามอเตอร์ไซค์รุ่นไหนเขาขี่เนี่ยมีคาร์ดด้วยป่ะ
ก็เวฟ
เวฟอะฮะ
อ่า
ในวัดนี่เวฟ <laughs> ใช่
มันก็รุ่นยุคนั้นอ่ะมันก็เก่านะมอเตอร์ไซค์มันเก่าใช่ไหม
มันต้องตบเกียร์
ใช่มันต้องตกเกียร์เกียร์ก็แข็งกว่าจะเข้าเกียร์หนึ่งได้อะไรพวกนี้นั่นคือปัญหา
มีตบแล้วงัดอย่างนี้แล้วเห็นได้ข่าวว่าเห็นกล้องปั๊บเนี่ย คิดถึงรักกล้องมากเลยจะโอ้โหเข้าไปหาเลยใครครับใครที่รักกล้องมากที่สุด
ทางนู้นเลยครับ
มันยังไงไหนไหนบอกสิ
ก็คือครับวันนั้นคือ ก็เป็นฉากที่แบบขับมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้พี่เขาก็วาง mark ไว้ว่าจอดตรงนี้นะอะไรอย่างนี้ด้วยความที่แบบ เขาบอกว่าเอ้ยต้องเบรกมันจะมีเบรกตรงเท้าอยู่แล้ววันนั้นผมแบบเบรกตรงเท้ามันไม่เท่ต้องเบรกมืออะไรเงี้ย ผมก็เลยปึ๊บไปถึงแล้วกำลังจะจอดผมกำลังปึ๊บกำเบรกแล้วมือมันเผลอไปโดนคันเร่งครับ
จึ๊กเลยอ่ะ อ๋อมันก็เลยบึ้สเลยด้วย
แล้วมันก็ทะลุไปเลย แล้วตอนนั้นแบบพี่ตากล้องเขาก็นั่งอยู่เขาเอามือข้างหลังปุ๊บเหมือนแบบ ช่วยชีวิตนะครับเขาหยุดมอไซค์ไว้เลย
หยุดด้วยมือเดียวอย่างนี้อีกมือประคองกล้องอยู่อย่างเงี้ยฮะโอ้โห
ใช่ครับ
คือเขารู้อยู่แล้วมาแน่
เยี่ยม ครับ
มาแน่แน่
มาแน่ๆเขาก็เลยหยุดอย่างนี้เลย
มาแน่แน่ ใช่
โอ้แต่สุดท้ายค่รับ
พี กับน้องเหมือนกันนะในเรื่องก็เป็นพี่กับน้อง
เขาเป็น
โอ้
แต่พี่หนัก
นึกว่าจะรอดตัวแหละ
พี่หนักกว่าเยอะ
นิชาต้องเล่า
ค่ะ
อ่ะนี่น้องแล้ว
ให้นิชาเล่าให้นิ
อ๋อ
พี่ดีกว่านิ
ชาเล่า
ก็
ชาเป็นยังไง
ของนิชา
กับมอเตอร์ไซค์
ไม่ได้ขับใส่กล้องค่ะแต่ว่า <laughs> ขับเสยตูดรถกระบะค่ะ
เสยตูดรถกระบะทำไมอะครับในฉากมันจะต้องยังไงฮะ
ใช่
ไอ้คันในโปสเตอร์อันแรกอะครับที่เรานั่งกันอยู่ข้างบน
ที่นั่งพับเพียบอยู่นะเหรอฮะ
คือคันนั้นเลยครับคือจริงๆซีนมันคือเหมือน
ใช่
เรากำลังจะไปที่วัดกันแล้วก็เตรียมอาหารเช้าอะไรเงี้ย
แบบรีบรีบ
แล้วนิชาก็เป็นตัวละครที่มาถึงซีนที่หลัง ตามบีฟก็คือเดี๋ยวมาจอดรถแล้วก็ช่วยกันขนของอะไรเงี้ย เขารีบมากเขาตีความมาลึกเขาไม่เบรกด้วยเบรกเขาเบรกด้วยท้ายรถปล่อยรถชนไปแล้วก็ลงมาเล่นต่อ
ไม่ใช่ ไม่แต่คือเหตุการณ์มันคืออันเดียวกับภูผานะก็คือจะเบรกมือ
อ่า
แต่ว่า มันเผลอไปอันเนี้ย
เผลอมันไปบิดคันเร่ง
แล้ว พอหนูบิดปุ๊บแล้วพอมันชนปั้งปุ๊บอะแล้วแบบเหมือนมันโลกไปหมดแล้วอะค่ะมือมันก็เลยวิ่งไปโดนคันเร่งแล้วมันก็เสยเสยเสยอยู่อย่างนั้น
ออกไปอีก
มันไม่ใช่ชนแล้วแบบหยุดมันแบบชนแล้วก็เสยไปเรื่อยๆประมาณ3 ครั้ง
แต่ก่อนหน้านั้นซ้อมนะซ้อมขี่ก่อนเข้าฉากก็ซ้อมขี่จนอวดว่าเขาจะไปขี่บิ๊กไบค์หรือไงเนี่ย
นี
เขาบอกเขาจะไปขี่บิ๊กไบค์แล้ว
่ โอ้โห
ค่ะมันก็เลยเป็นแบบนั้นแล้วมันไม่มีใครสั่งคัดนะคะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะมันก็เลยทำไปเรื่อยๆ
แล้วผมก็แบบ
สงสัยคุณได้ดูอะไรดีๆในหนัง
ต้องทำยังไงต่อแล้วคือรถมันก็อย่างเงี้ยงัดงัดเลย
แง้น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 อยู่อย่างเงี้ย
แล้วผมก็ถือหม้อข้าวอยู่อย่างนี้ไม่รู้จะทำอะไร
แล้วคือแบบหันไปเห็นหน้าพี่นัทพี่นัทก็ไม่แบบไม่ช่วยอะไรเลยคือ
ก็เราก็นึกว่าเขาตีความมาจริงๆไงแบบเขาอยากได้บอกได้ไปต่อเลยอะไรเงี้ย
ยืนอึ้ง
พี่เป๊ต้องการอะไรแบบนี้แหละหรือเปล่า
ไม่ดูเหนื่อย
ก็ตามที่คิดอ่ะทุกคนก็คิดอย่างนั้นทุกคนขำทั้งกองขำ
ครับ
นิชาต้องช่วยเหลือตัวเองเพราะนิชาบอกว่านิชาจะไปขี่บิ๊กไบค์
โอเค นั่นคือมอเตอร์ไซค์อีกหลาย ๆ ครั้ง แต่ก็ผ่านมาได้อย่างโดยดีนะฮะ